สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาลาบปลาตะเพียนสู่กินครับพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาแล่ปลาตะเพียนก่อนครับ แล่เอาแต่เนื้อมันเนาะครับเนาะ เพราะว่าปลาตะเพียนมันก้างหลาย เฮาก็สิมาแล่เอาแต่เนื้อมัน แล้วค่อยสิมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ สำหรับก้างของมันก็จะต้มเนาะครับเนาะ ก็ต้มซดเป็นน้ำซุปแซ่บๆ พี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ ต่อไปเฮาก็สิมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ครับพี่น้อง เพื่อเตรียมที่จะลาบเนาะครับเนาะ เพราะว่าสูตรผมนี่สิบ่มักฟักครับ ถ้าฟักมันสิมุ่น มันสิกินบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง ผมก็ต้องมาหั่นบางๆ ครับพี่น้อง เพื่อสิได้มาลวกน้ำกับน้ำซุปเนาะครับเนาะ เนี่ย ชิ้นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับ ก็หั่นไปสักพักก่อนนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเฮาก็เตรียมตัวสิมาดังไฟพี่น้อง ดังไฟเพื่อที่จะต้มน้ำซุป หรือว่าต้มกระดูกซี่โครงที่เฮาเตรียมไว้เนาะครับเนาะ กระดูกปลานะครับ สิได้เป็นน้ำซุปซดร้อนๆ พี่น้อง เดี๋ยวขอตัวดังไฟจักคราวก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดเตานี่มันสิแซ่บพี่น้อง ดังไฟลุกแล้ว ทีนี้เฮาจะค่อยมาค้างหม้อนะครับ ไฟของเฮาก็เริ่มแดง เฮาก็มาตั้งหม้อครับพี่น้อง ตั้งหม้อก็เติมน้ำลงไปตามที่เฮาต้องการ มักน้ำหลายก็ใส่หลายจักหน่อย สำหรับผมมักซดน้ำก็เติมใส่ลงไป ก่อนอื่นใส่เกลือไปจักหน่อยครับพี่น้อง จากนั้นเฮาก็มาทุบพริกสด เตรียมใส่ลงในหม้อนะครับเนาะ เครื่องเฮาก็มีพวกใบมะขามอ่อน ข่า ตะไคร้ พริกสดนะครับ ใส่ลงไป รอหม้อเดือด ปิดฝาแล้ว ซอยหอมถ่าจะใส่ต้มครับ หรือว่าใส่ลาบเนาะครับเนาะ ซอยหอมให้บางๆ ถ่าไปใส่ลาบ รอหม้อเดือดพี่น้อง หลังจากหม้อเดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็มาเอาปลาลงพี่น้อง ปลาที่เฮาเตรียมไว้ลงไปในหม้อ เพราะว่าถ้าหม้อบ่เดือดเอาปลาลงมันสิมีกลิ่นคาวจักหน่อยพี่น้อง ไฟเฮาก็เริ่มแดงขึ้นแล้วครับ ได้ที่แล้ว จากนั้นเฮาก็มาเตรียมตัว เตรียมตัวสิลวกครับ ลวกเนื้อที่เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปในภาชนะเนาะครับเนาะ ก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติของความนัว ใส่เกลือลงไป จากนั้นเฮาก็มาลวกน้ำซะก่อนพี่น้อง ลวกน้ำร้อนจักสามน้ำพี่น้อง เพราะว่าปลามันเป็นปลาเนื้ออ่อน มันเปื่อยไวพี่น้อง ลวกจักสามน้ำพอแล้ว ลวกแบบนี้ไปสามเทื่อพี่น้อง ลวกแล้วเฮาก็คน คน คน แล้วก็เทน้ำออกครับ พอเนื้อมันเปลี่ยนสีแล้ว มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ เฮาก็ค่อยมาเทน้ำออก รินน้ำออกใส่หม้อต้มของเฮานะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้สามเทื่อ สามครั้งเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเฮาก็มาเปิดฝาหม้อเบิ่ง รอหม้อเดือดเรียบร้อยแล้ว ชิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติของต้มซุปของเฮา หรือว่าต้มปลาที่เฮาต้มไว้ สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ โอเคครับ แซ่บครับ ต่อไปเฮาสิมาคนลาบพี่น้อง คนลาบ เฮาก็ต้องมารอให้ปลาที่เฮาลวกไว้มันเย็นจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าพริกป่นมันสิได้บ่มีกลิ่น เติมพริกป่นลงไปจักช้อนหนึ่ง ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว จากนั้นเฮาก็มาใส่ผงชูรสจักหน่อยพี่น้อง ผงชูรสลงไป มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ตามใจชอบนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็มาเติมน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง หรือว่าน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่นะครับ ลงไป บีบบักนาวลงไปจักหน่อยครับ ผมมักส้ม ผมก็ใส่หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง บีบลงไปครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาใส่หอมที่เฮาเตรียมหั่นไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปในลาบ แล้วก็มาคนให้มันเข้ากันพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย คนเข้าไปแล้วก็ใส่พริกเผาเฮาลงไป โอเคครับ นี่แหละครับ พอซิมรสชาติแล้ว เฮาก็มาเทใส่จานเตรียมกินได้เลยพี่น้อง บัดนี้ นี่แหละครับ ลาบของผม สูตรผม ลาบปลาตะเพียนครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมรับประทานแล้วครับ ลาบปลาตะเพียน พี่น้องเอ้ย ใส่พริกขั่ว หัวหอม พริกเผา กับต้ม แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ กินนำกันพี่น้อง มื้อนี้ ลาบปลาตะเพียนกับต้มปลาตะเพียนเป็นน้ำซุปสดฮ้อนๆ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทานเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณครับ